มหาเถรสมาคมร่วมกับรัฐบาลและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมสวดมนต์ข้ามปีแบบ New Normal สวดมนต์ที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่สวดมนต์ข้ามปีพุทธวิถีรับปีใหม่รวมใจถวายเป็นพระราชกุศลหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างทางสังคมและสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ช่วยกันหยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
หนึ่งกิโลเมตร ร้อยกิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตร เครื่องยนต์ที่คุณรักก็ยังทนทานและคงประสิทธิภาพ ให้กิโลเมตรต่อไปเป็นหน้าที่ของเรา เวนลอย ลูบริแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
วิเคราะห์ทุกสถานการณ์ในแวดวงเศรษฐกิจ ลับคมความคิดติดอาวุธ เพิ่มกลยุทธ์ให้ธุรกิจของคุณกับ ซี อี โอ นักการตลาดและนักกลยุทธ์ในรายการลับคมธุรกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงโดยดรนงนาถ หานวิไลและณัฐบุญยศิริยานนท์ฟังสดๆทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
สนับสนุนโดย ออดาร์เอ็กซ์ตร้า hair tonic และแชมพูสูตรใหม่ ช่วยลดผมบาง ผมขาด หลุดร่วงง่าย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมอยากจะพามาจับตาประเทศจีนครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะฮะว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หลังจากที่โจไบเดนได้สาบานตนรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้แล้ว ประเด็นต่างๆที่ตึงเครียดกันมาระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยนะฮะจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการค้าสงครามบริษัท ไอ ที ไฮเทคทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยไปจนถึง TikTok เนี่ยนะฮะรวมไปถึงการกดดันรูปแบบอื่นๆด้วย เรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะจีนจะเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเมื่อไหร่ซึ่งจีนเองเขาก็พัฒนาวัคซีนเป็นของตัวเองนะฮะมีอย่างน้อยๆสามตัวด้วยกัน ไปจนถึงการมองไปในอนาคตข้างหน้าครับว่าประเทศจีนจะมี ขนาดเศรษฐกิจเนี่ยแซงสหรัฐขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเมื่อไหร่ ต้องใช้คำว่าเมื่อไหร่นะฮะ ไม่ใช่หรือไม่ ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า not if but when คือไม่ว่ายังไงท่านผู้ฟังครับ จีนก็จะต้องมีขนาดเศรษฐกิจแซงสหรัฐอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็ว ล่าสุดวันนี้หยิบยกเอามาขยายความกัน ก็คือมีรายงานนะฮะเป็นงานวิจัยที่ระบุว่าประเทศจีนครับจะแซงสหรัฐ ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งของโลกในแง่ของขนาดเศรษฐกิจขนาดของ จี ดี พี เนี่ยแหละฮะภายใน แปด ปีข้างหน้า หรือว่าในปี สองพันยี่สิบแปด เร็วกว่าที่คาดคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ถึง ห้า ปีครับ เมื่อปีที่แล้ว คาดกันว่าจีนเนี่ยจะแซงสหรัฐในปี สองพันสามสิบสาม แต่ว่ามารายงานในปีนี้ คาดเอาไว้เร็วกว่าเดิมอีก ห้า ปีครับ จะขึ้นมาแซงสหรัฐในปี สองพันยี่สิบแปด ถามว่าเพราะอะไร หนึ่งในสาเหตุสำคัญเลยก็คือประเด็นของโควิด สิบเก้า ครับ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นตัวเร่งสำคัญเลยฮะ ที่ทำให้เศรษฐกิจของจีนจะแซงสหรัฐเร็วขึ้นถึง ห้า ปีด้วยกัน สำหรับรายงานนี้จัดทำขึ้นโดย Center for Economics and Business Research นะครับ หรือว่าศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ ซึ่งมีศูนย์กลางนะฮะตั้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ในรายงานซึ่งออกมาเป็นประจำทุกๆปีครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ระบุว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และผลพวงทางเศรษฐกิจที่ตามมานะฮะ ที่เราได้เห็น ตัวเลขนะฮะ การเรียกว่าหดตัวลงไป หรือว่าการที่เศรษฐกิจเนี่ยซบเซาทั่วโลก คือถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นประโยชน์กับจีนมากกว่าสหรัฐนะครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าจีนนั้นสามารถรับมือจัดการกับสถานการณ์การระบาดได้ดีกว่าสหรัฐนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจีนจะเป็นที่แรกที่เริ่มพบการระบาด นั่นคือที่เมืองอู่ฮั่นของมณฑลหูเป่ย แล้วก็เจอตั้งแต่เดือนเอ่อมกราคม นะฮะของปีนี้ ต้องมีการล็อกดาวน์ ปิด เมืองปิดทั้งมณฑลนะฮะแล้วก็ทำให้ เรียกได้ว่าจีนนั้นถูกรังเกียจ นะฮะจากทั่วโลกเนี่ยนะฮะแต่กลายเป็นว่าพอไปเทียบกับสหรัฐแล้วจีนนั้นดีกว่าเยอะฮะทุกวันนี้ จีนเนี่ยแทบจะสามารถคุมการระบาดได้อยู่หมัด ทุกวันนี้ คนที่ติดเชื้อในประเทศจีนยังคงมีอยู่นะฮะแต่ส่วนใหญ่เป็นการเดินทางมาจากต่างประเทศ การติดเชื้อในประเทศยังคงพบการระบาดอยู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะ ถ้าเทียบกับสหรัฐ ปัจจุบันเนี่ยฮะยังคงเป็นที่หนึ่งของโลก ยังยังยังคงเป็นที่หนึ่งนะฮะทั้งในแง่ของผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิต แม้ว่าจะมีการระบาดทีหลังประเทศจีนก็ตาม ดูตัวเลขเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับท่านผู้ฟัง ประเทศจีน มีผู้ติดเชื้อสะสมจนถึงตอนนี้ไม่ถึง เก้าหมื่น คน ในขณะที่สหรัฐมีผู้ติดเชื้อสะสม มากกว่า สิบเก้า ล้านคน แล้วเพิ่งจะมาระบาดหนักขึ้นเรื่อยๆในช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แล้วคาดว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมในสหรัฐจะพุ่งทะลุ ยี่สิบ ล้านคนนี่นะฮะ ด้วยความที่การระบาดระหว่างจีนกับสหรัฐ แตกต่างกันขนาดนี้ ทำให้เห็นชัดเจนครับว่า ประเทศจีนเนี่ยได้เปรียบสหรัฐมากขนาดไหน เอาเป็นว่าจีนนั้นเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่แค่ไม่กี่ประเทศครับที่สามารถ คงความเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นบวกเอาไว้ได้ตลอดทั้งปีนี้ ในขณะที่ ทั่วโลกเจอกับเศรษฐกิจถดถอยโดยเฉพาะประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย เฉลี่ยทั้งปีแล้วติดลบแต่ประเทศจีนปีนี้ นะฮะน่าจะยังเป็นบวกได้ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้าไม่ต้องพูดถึงครับเศรษฐกิจน่าจะกลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างเช่นการคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมองว่าเศรษฐกิจจีนในปีหน้าจะเติบโตถึง แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ World Bank ครับธนาคารโลกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนจะเติบโต เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ตามรายงานนะฮะของ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจนี้หรือว่า ซี อี บี อาร์ มีการคาดคะเนนะฮะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบห้า คือในช่วง ห้า ปีข้างหน้า เศรษฐกิจของจีนครับจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบหก ถึงปี สองพันสามสิบ คืออีก ห้า ปีหลังจากนั้น อัตราการเติบโตเศรษฐกิจของจีนโดยเฉลี่ยก็จะค่อยๆลดลงมานิดหนึ่งนะฮะอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นก็หมายความว่า สัดส่วนของ จี ดี พี จีนเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ของทั่วทั้งโลกเนี่ยฮะ จะเพิ่มขึ้นนะฮะ จาก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพัน คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มาเป็น สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน แล้วก็จะกลายเป็น ประเทศเศรษฐกิจที่มีรายได้สูง นะฮะเป็นประเทศเศรษฐกิจรายได้สูงคือประเทศร่ำรวยภายในปี สองพันยี่สิบสาม อีกแค่ สาม ปีข้างหน้าเท่านั้นนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ ในรายงานบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของโควิด สิบเก้า เท่านั้นที่จีนเนี่ยสามารถควบคุมได้ดีแล้วก็ทำให้เติบโตแซงหน้าสหรัฐเร็วขึ้น มีปัจจัยอื่นๆอีกฮะอย่างเช่นการดำเนินนโยบายภายในประเทศที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จีนนั้นปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ สีจิ้นผิงประธานาธิบดีกุมบังเหียนใหญ่ สั่งปุ๊บต้องทำปั๊บไม่มีการโต้เถียงไม่เหมือนสหรัฐนะสหรัฐเนี่ย มีสองพรรคใหญ่เดโมแครตริพับลิกันชักกระเยาะกันไปมา กฎหมายหลายๆอย่างที่จำเป็น กลับไม่ผ่านสภาสักทีนะฮะเจรจาต่อรองกันอยู่นานอย่างเช่นงบประมาณโควิด ก้อนล่าสุดที่เอาไว้เยียวยาเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ ขณะสภาคองเกรส ตกลงผ่านได้เรียบร้อยแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับไม่ยอมเซ็น กลับใช้สิทธิ์ วีโต้ไปซะอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น ก็เลยทำให้เราเห็นชัดเจนว่าการดำเนินนโยบายของจีน ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็มองไปอนาคตข้างหน้าแบบเหมือนๆกัน ได้เปรียบสหรัฐมากกว่า นอกจากนี้ นโยบายของจีนนะครับตอนนี้ลดการ พึ่งพาต่างประเทศฮะ เดิมทีจีนก็เป็นประเทศศูนย์กลางการผลิตของโลกมี economy of scale นะครับมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆโดยเปรียบเทียบ แต่ว่าก็ต้องพึ่งพาการส่งออกพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศแต่ว่าในช่วงหลังมานี้ นโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เปลี่ยนนะฮะมาพึ่งพิงพึ่งพา ในประเทศมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลังจากที่จีนเจอกับสงครามการค้าเจอกับกำแพงภาษีจากสหรัฐไปจีนบอกไม่ได้แล้วฮะ ต้องมาพึ่งพาในประเทศทั้งการผลิตแล้วก็การบริโภค คนจีนบริโภคในประเทศด้วยกันเองการผลิต สิ่งเดิมๆที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ต้องพึ่งพาชิ้นส่วนนะฮะ ชิ้นส่วนจากสหรัฐจากประเทศใดๆก็ตาม จีนต้องเดินหน้าพัฒนาแล้วต้องผลิตเองในประเทศให้เพียงพอให้ได้ ไม่ใช่แค่ผลิตได้ ต้องผลิตได้ดีแล้วผลิตเพียงพอกับความต้องการในประเทศด้วย นี่คือ อีกหลากหลายปัจจัยนะที่เสริมกับเรื่องของโควิดเข้าไป ในขณะที่สหรัฐเองครับในปีหน้าเนี่ยคาดว่าเศรษฐกิจ จะกลับมานะฮะ พุ่งกระฉูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีนี้ติดลบไปนะฮะปีหน้าเติบโตเป็นระดับสูงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกแต่หลังจากนั้นฮะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยาวไปจนถึง สองพันยี่สิบสี่ คาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะกลับมา เติบโตแบบเชื่องช้าครับเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเทียบกับจีนสิฮะ สหรัฐเฉลี่ยเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ในขณะที่จีนเฉลี่ยถึง ห้าจุดเจ็ด หลังจากนั้นหลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ เศรษฐกิจของสหรัฐเฉลี่ยก็จะ ลดลงมาต่ำกว่านั้นอีกนะฮะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จีนอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะจากทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม อีกแค่แปดปีข้างหน้าเท่านั้น จีนก็จะแซงสหรัฐขึ้นเป็นที่หนึ่งของโลก แต่การเป็นที่หนึ่งของโลก ในแง่ของขนาดเศรษฐกิจ ก็ไม่ได้หมายความว่า รายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรชาวจีน จะมากกว่าในสหรัฐนะฮะ เพราะนั่นเป็นคนละเรื่องกัน ขนาดเศรษฐกิจของจีนเนี่ยที่ใหญ่ หนึ่งในข้อได้เปรียบ ก็คือจำนวนประชากรนะฮะสหรัฐเนี่ยมีประชากรอยู่สามร้อยกว่าล้านคน จีนมีประชากรพันกว่าล้านคนเพราะฉะนั้นต่อให้จีนแซงสหรัฐได้ในอีกแปดปีข้างหน้า แต่รายได้เฉลี่ยต่อหัวของชาวอเมริกัน ก็จะยังคงมากกว่าของชาวจีนอยู่ดีนะครับขนาดประชากรของจีนนั้นใหญ่กว่าสหรัฐมากกว่าสี่เท่า หลังจากนี้ครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราต้องจับตาว่าจีนจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร โดยเบื้องต้นนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ถือเป็นปีที่สำคัญสำหรับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนะฮะเพราะว่าปีนี้นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึง จะถือว่าเป็นปีครบรอบหนึ่งร้อยปีฮะหนึ่งศตวรรษ กับการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนแน่นอนต้องมีอีเวนต์ฉลองยิ่งใหญ่ แล้วก็ต้องมีการประกาศความสำเร็จมากมายนะฮะอย่างเช่น ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะฮะเมื่อเดือนที่แล้ว จีนเองก็ประกาศเลยนะฮะว่าประสบความสำเร็จแล้วครับในการกำจัดความยากจน ขั้นต่ำนะฮะ ตามที่สีจิ้นผิงเนี่ยได้วางเป้าหมายเอาไว้ว่าจะต้องกำจัดความยากจนแบบ ในขั้นล่างสุดเนี่ยให้ได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับโดยหลังจากที่นะฮะได้ กำจัดความยากจนไปใน เขตนะครับเทศบาลหรือว่า เขตตำบลเนี่ยแปดร้อยสามสิบสองแห่งทั่วประเทศออกจาก เส้นนะค่าเฉลี่ยความยากจนของประเทศ ในปีหน้าครับ ตอนนี้ประกาศออกมาแล้วว่าในวันที่ห้ามีนาคมนี้ การประชุมสภาแห่งชาติของจีนนะครับก็จะถูกจัดขึ้นในกรุงปักกิ่งก็มีรายงานนะฮะว่าประเด็นที่จะมีการพิจารณากันในการประชุมสภาที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องการทบทวนผลงานของรัฐบาลจีนนะครับในรอบปีที่ผ่านมามีการพิจารณาร่างของแผนปฏิบัติงานห้าปีนะครับซึ่งเป็นฉบับที่สิบสี่ของประเทศรวมไปถึง การพิจารณาพิมพ์เขียวสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศด้วยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับที่การประชุมสภาแห่งชาติของจีนจะถูกจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่กรุงปักกิ่งนะฮะแต่ว่าปีนี้เอาเฉพาะปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคือแน่นอนครับเกิดจาก ปัจจัยของโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้การประชุมนั้นถูกเลื่อนออกไปปีนี้ก็เลยต้องประชุมกันในเดือนพฤษภาคมนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยคณะกรรมาธิการประจำสภาประชาชนแห่งชาติจีนนะฮะหรือว่าทางโปลิตบูโรเนี่ยนะฮะก็ระบุแล้วตัดสินใจกันแล้วว่าการประชุมสภาปีหน้ากลับมาเป็นช่วงเวลาเดิมครับก็คือต้นเดือนมีนาคมนะฮะทีนี้พูดถึง เศรษฐกิจของจีนที่เติบโตก้าวหน้ามากขึ้นทุกวันจนกำลังจะแซงสหรัฐแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับตามมาหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงก็คือเรื่องของสุขภาพครับมีรายงานที่น่าสนใจออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะโดยคณะกรรมการสาธารณสุขแห่งชาติของจีนครับพบว่าตอนนี้ ประชาชนชาวจีนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ชาวจีนทั้งหมด มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ฮะ แล้วในจำนวนนี้ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าขั้นอ้วน ถามว่าตัวเลขเนี่ยมากขนาดไหนถือว่าเพิ่มขึ้นแทบจะเกือบสองเท่าครับจากตัวเลขเมื่อปี สองพันสอง หรือว่าเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วที่มีตัวเลขคนน้ำหนักเกินนะฮะในผู้ใหญ่ชาวจีนอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้มากกว่าครึ่งประเทศจนกระทั่งเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับทางรัฐบาลจีนถึงขั้นเปิดตัวแผนการครับเพื่อจัดการกับ โรคอ้วนในประเทศนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าพอมีน้ำหนักเกินมากๆความเสี่ยงที่โรคเรื้อรัง โรคของผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ย ก็จะตามมามากมายครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเอ่อเส้นเลือดในสมองโรคเบาหวานนะฮะยิ่งในยุคของโควิด สิบเก้า มีงานวิจัยพบชัดเจนนะฮะว่าคนที่เป็นโรคอ้วนหรือว่ามีน้ำหนักเกินเกณฑ์เนี่ยนะฮะจะ มี อาการป่วยจากโควิด สิบเก้า ที่หนักกว่านะฮะคนที่น้ำหนักได้มาตรฐานตามปกติแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตที่มากกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็คือกรณีของเศรษฐกิจจีนนะฮะเทียบกันกับสหรัฐแต่ว่าจริงๆใน รายงานนี้นะครับในรายงานของทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจนี้ก็ยังมีการพูดถึงในกรณีของเศรษฐกิจประเทศอื่นๆที่เป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยนะฮะอย่างเช่นกรณีประเทศญี่ปุ่นฮะ ปัจจุบันเนี่ย ญี่ปุ่นยังคงเป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับสามของโลกนะฮะ ญี่ปุ่นเองก็จะยังคงเป็นอันดับสามแบบนี้ต่อไปอีกอย่างน้อยสิบกว่าปีครับ จากนั้นในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพั สามสิบ ญี่ปุ่นก็ จะถูกอินเดียแซงหน้าครับ อินเดียก็จะแซงหน้าขึ้นมาเป็นที่สามของโลก ญี่ปุ่น ก็จะตกลงไปที่สี่ เยอรมนีซึ่งเป็นที่หนึ่งของยุโรป แล้วก็เป็นที่สี่ของโลกก็จะถูกอินเดียเนี่ย ผลักลงไปอีกขั้นหนึ่งไปอยู่ที่ห้าของโลกเองนะฮะในขณะที่ อังกฤษครับ อังกฤษเนี่ยปัจจุบันเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับห้าของโลกก็จะนะฮะตกลงไปเป็นที่หกครับเป็นที่หก ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปหรือว่าอีกแค่สี่ปีข้างหน้าเท่านั้นนะครับโดยที่น่าสนใจก็คือ เศรษฐกิจของอังกฤษนั้น ใน วันที่หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้ จะ ออกจาก อี ยู อย่างเป็นทางการนะฮะคือ สามสิบเอ็ด มกราคมปีนี้เนี่ย แน่นอนว่า Brexit เกิดขึ้นแล้วแต่ ช่วงที่ผ่านมายังคงเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน กฎระเบียบข้อตกลงต่างๆของ อี ยู ที่ เหมือนกับสมัยอังกฤษเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปก็ยังคงบังคับใช้อยู่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ จากนั้น หนึ่ง มกราคมก็จะต้องใช้ข้อตกลงใหม่ที่เพิ่งจะมีการบรรลุกันไปได้นะครับในช่วงนาทีสุดท้ายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับในรายงานฉบับนี้เนี่ยก็คาดการเอาไว้นะฮะว่าเศรษฐกิจของอังกฤษหลังจากยุค Brexit หลังจากช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านไปแล้วนะครับก็จะเติบโตอยู่ที่เฉลี่ยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ลดลงนะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ อยู่ที่เฉลี่ย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจก็คือว่า แม้ว่าอังกฤษจะออกจาก อี ยู แบบเป็นทางการแล้วตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับแต่ขนาดเศรษฐกิจของอังกฤษ ก็ยังคงใหญ่กว่าฝรั่งเศสอยู่ดี นะครับ จนกระทั่งนะฮะถึงปี สองพันสามสิบห้า เองก็ตามอังกฤษก็ยังชนะฝรั่งเศสหนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คืออังกฤษนั้นโดดเด่นครับ โดดเด่นในเศรษฐกิจดิจิทัล ประเทศไหน เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมาก่อนย่อมได้เปรียบเพราะนี่คือเศรษฐกิจของอนาคตจริงๆนะฮะ ยุโรปเองครับ ปัจจุบันนะฮะคิดเป็นสัดส่วน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อ จี ดี พี นะฮะ จี ดี พี สิบ อันดับแรกของโลกในปี สองพันยี่สิบ แต่ สัดส่วนของยุโรปเองนะฮะภายในอีก สิบห้า ปีข้างหน้าคือภายในปี สองพันสามสิบห้า ก็จะลดลงครับเหลือเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองหรืออาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะฮะถ้าเกิด อี ยู กับอังกฤษเนี่ยจากกันด้วยไม่ดีแต่ล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าแน่นอนแล้วว่าอังกฤษเนี่ยกับ อี ยู ก็ ยังจะพอจากกันด้วยดีได้อยู่นะฮะเพราะว่าสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ในช่วงนาทีสุดท้ายจริงๆวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับหรือว่าก่อนหมดเวลาเจรจาในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหรือว่าสิ้นปีนี้แค่เจ็ดวันเท่านั้นเองหรือว่านานกว่าสี่ปีแล้วครับนับตั้งแต่การลงประชามติครั้งประวัติศาสตร์นะฮะที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งหมดในสหราชอาณาจักรโหวต ออกมาว่าจะออกจาก อี ยู นะฮะ เบื้องต้นนะครับ เอ่อข้อความแล้วก็รายละเอียดในข้อตกลงระหว่างอังกฤษกับ อี ยู ก็ถูกตีพิมพ์ออกมาแล้วครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปรากฏว่า มีเนื้อหาสาระเนี่ย หนามากฮะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก หน้า ก็มีตั้งแต่เรื่องของข้อตกลงการค้าไปจนถึงข้อตกลงเรื่องของการใช้พลังงานนิวเคลียร์การแลกเปลี่ยนข้อมูลความลับข้อมูลข่าวกรองระหว่างกันแล้วก็มีปฏิญญาร่วมอีกหลายต่อหลายฉบับนะฮะเอาเป็นว่าอธิบายเบื้องต้นก่อนก็คือในแง่การค้า แทบทุกอย่าง นะฮะน่าจะเหมือนเดิมคือไม่เจอกับกำแพงภาษีไม่เจอกับโควต้าใดๆสำหรับสินค้าอังกฤษที่จะเข้าสู่ ตลาดเดียวหรือว่า Single Market ของ อี ยู นะฮะที่มีผู้บริโภค สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคน แต่ ความสัมพันธ์อื่นๆนี่สิฮะระหว่างอังกฤษกับ อี ยู ในอนาคตเนี่ย เปลี่ยนไปแน่นอนนะครับแล้วก็ยังไม่ชัดเจนด้วยว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเพราะว่ายังคุยกันไม่เสร็จอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายต่อหลายปีนับจากนี้คือเบื้องต้นเนี่ยแค่เอาเศรษฐกิจให้ราบรื่นที่สุดก่อนนะฮะแต่ปรากฏว่าการ ค้าขายเนี่ยในข้อตกลง ไม่ได้รวมถึงการบริการนะฮะซึ่งเศรษฐกิจของอังกฤษ มีการบริการคิดเป็นสัดส่วนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ รวมไปถึงอุตสาหกรรมการธนาคารนะฮะที่กรุงลอนดอนของอังกฤษเนี่ยเป็น เอ่อเมืองที่ถูกเปรียบเสมือนว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกพอๆกันกับนครนิวยอร์กของสหรัฐนะฮะเบื้องต้นนะครับในรายงานฉบับนี้ในข้อตกลงเนี่ยที่ตีพิมพ์ออกมา ทั้งสองฝ่าย อี ยู กับอังกฤษใช้ ถ้อยคำแบบเรียบง่ายกว้างๆบอกแค่ว่าเดี๋ยวจะสร้าง เป็นบรรยากาศที่เอื้อ ต่อการพัฒนาการค้าการลงทุนระหว่างกันเท่านั้นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวภายในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้คาดว่าในเรื่องของการบริการการเงินการธนาคาร สองฝ่ายเนี่ยจะคุยกันต่อนะครับแล้วน่าจะตกลงกันได้ภายในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับแล้วก็ในเรื่องของประชาชนเองนะฮะชาว อี ยู นะฮะชาวอังกฤษเนี่ยก็ถ้าไปเดินทางไปมาหาสู่ไปท่องเที่ยวกันในช่วงเวลาสั้นๆก็คงจะไม่มีปัญหาคงจะมีฟรีวีซ่านะครับแต่ การเคลื่อนไหวอย่างอิสระเสรีเช่นการไปทำงานระหว่างกันไปอยู่ยาวๆไปใช้ชีวิตลงหลักปักฐาน อันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะอย่างเช่นกรณีของคนใน อี ยู ยี่สิบเจ็ด ประเทศ จะ เดินทางไปทำงานที่อังกฤษคราวนี้ถ้าไปนานๆต้องขอวีซ่า เช่นเดียวกันกับกรณีคนอังกฤษที่จะไปทำงานในกลุ่มประเทศ อี ยู นะฮะ นั่นก็คือการทำงานจะได้รับผลกระทบแล้วฮะเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานจะไม่เสรีอีกต่อไป การเรียนเองก็ตามครับเท่ากับว่าอังกฤษก็จะไม่เป็นส่วนหนึ่ง ของโครงการแลกเปลี่ยนโครงการเอ่อให้ทุนนะครับ Erasmus Mundus นะครับซึ่งเป็นโครงการศึกษาต่อของ อี ยู ที่ มีการดึงดูดนะครับนักเรียนนักศึกษาที่มีศักยภาพไปจากทั่วโลกประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับมีเด็กไทยมากมายครับที่ให้ความสนใจไปเข้าร่วมในทุน Erasmus นะครับเพราะว่าเอ่อไปทีนึงเนี่ยได้เรียนหลายประเทศหลายที่แต่คราวนี้อังกฤษจะไม่สามารถเลือกได้แล้วนะฮะจะต้องแยกไปอาจจะต้องไป สมัครทุน Chevening แทนนะครับอันนี้ในแง่การศึกษาต่อคนไทยเองก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ หลังจากบรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับนายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันของอังกฤษก็ออกมาประกาศเลยนะฮะว่าข้อตกลงการค้าเนี่ยนะฮะระหว่างอังกฤษกับ อี ยู ถือเป็นข้อตกลงที่จัมโบ้นะฮะที่ยักษ์ใหญ่มากๆนะครับก็ เป็นไปในลักษณะเดียวกันกับข้อตกลงการค้าเสรีระหว่าง อี ยู กับแคนาดานะฮะแล้วก็เรียกร้องให้ชาวอังกฤษทั้งหมดนะครับรวมไปถึงในดินแดนอื่นๆของสหราชอาณาจักรด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเวลส์นะครับไอร์แลนด์เหนือหรือว่าสกอตแลนด์ก็ตามเนี่ยให้ก้าวข้ามผ่านความแตกแยกของสังคมนะฮะที่เกิดขึ้นตลอดสี่ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่การลงประชามติ Brexit ให้ได้นะครับให้ก้าวข้ามผ่านเหล่านี้ไป ได้แล้วนะครับในขณะที่ ทางนายไนเจล ฟาราชนะครับหนึ่งในบุคคลสำคัญที่เรียกว่า เอ่อเรียกร้องนะครับแล้วก็ปลุกระดมให้มีการเอ่ออังกฤษเนี่ยแยกออกจาก อี ยู มาตั้งแต่ต้นก็วิจารณ์ข้อตกลงนี้พอสมควรนะครับว่าเอ่ออังกฤษเนี่ยยังคง เหมือนกับไปมีความใกล้ชิดกับ อี ยู มากจนเกินไปไม่ได้เป็นอิสระไม่ได้มีอธิปไตยอย่างที่เขาต้องการขนาดนั้นนะครับแต่ก็หวังว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของ อี ยู ก็เป็นไปได้นะฮะหลังจากนี้ครับก็ยังจำเป็นนะฮะที่ สภาของทั้งสองฝ่ายต้องให้สัตยาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรของอังกฤษนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการอภิปรายแล้วก็ลงมติกันในวันที่สามสิบธันวาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตากันต่อเนื่องนะฮะถึงแม้จะมีข้อตกลงเบื้องต้นแล้วแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ยังไม่จบนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้นะครับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณลาไปก่อนครับสวัสดีครับ